ก็เอาเลือกผู้ใดผู้ถนัดเรื่องโรงครัวในการใช้จ่าย ซื้ออาหงอาหาร ซื้อสิ่งซื้อของ ถ้วยโถโอจานบ่มีจั่งซี้ ให้ผู้นั้นเป็นผู้รับหน้าที่ไปเลยนะ สิเอาจักคนก็ได้ สองสามคนก็ได้นะ ในการดูแลโรงครัว แล้วก็รับผิดชอบ บ่ให้มันขาดตกบกพร่องนะ ให้เกิดความสะดวกเวลามาจัดการจัดงาน หน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็คือหน้าที่ในการดูแลกองอำนวยการนะ เป็นพวกเหรัญญิกนะ ฝ่ายการเงินอีหยังต่างๆ ต้องมีจำพวกไวยาวัจกรกับกรรมการดูแลซอยกัน เวลาคนมาทำบุญบริจาคอีหยังต่างๆ จั่งซี้นะ แผนกบัญชีเซ็นรายรับรายจ่ายอีหยังต่างๆ ต้องให้โปร่งใสนะ ต้องให้ตรวจสอบได้ นี่ก็เป็นกรรมการดูแลกับไวยาวัจกร งานในการพัฒนาก่อสร้างวัดวาอาราม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บูรณะปฏิสังขรณ์นะ ผู้ใดมีความรู้เรื่องช่าง เรื่องการ